เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะ วันนี้ลิงน้อยก็จะมารีวิว แอป goldves นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการถอนเงินกันนะคะ ตอนนี้นะคะลิงน้อยก็ได้ เงินปันผลครบแล้วนะคะ คือ8 บาทนั่นเอง จากเงินที่ อยู่ในพอร์ตทั้งหมด 100 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะถอนเงินได้ไหม 001 ด้วย ก็จะเป็นการถอนครั้งแรกของลิงน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะดำเนินการรออยู่นะคะ เงินที่อยู่ตรงนี้ก็จะหายไปเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ 19:25 น.นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเงินจะเข้าตอนกี่โมงนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 19:37 น.นะคะ เงินได้โอนเข้าบัญชีของลิงน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 108 บาท.01 สตางค์นะคะ นี่ได้ทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
Okay.
โอ้โห แสดงว่าเข้าไวมากเลยนะคะ 25 26 27 28 29 30 31 32 34 35 36 37 38 ประมาณ15 นาทีไม่เกินนี้ แล้วทีเนี้ยลิงน้อยทำการเติมเงินเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาตรวจสอบก่อน ว่า เงินที่ลิงน้อยเติมนั้นก็คือ เข้าไปหรือยัง นี่ไง ตอนนี้นี่ไง อนุมัติแล้ว แสดงว่าเว็บนี้นะคะ จ่ายจริง จ่ายจริงจริงๆ เดี๋ยวลิงน้อยจะทำการ สมัครพอร์ตเข้าไปใหม่ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วลิงน้อยก็จะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะ อ้าว มานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เงินก็เข้าไปแล้วนะคะ ที่ลิงน้อยทำการฝากเข้าไปเพิ่มอีก 100 บาทนะคะ ลิงน้อยก็จะมาซื้อแพ็กเกจเลยเหมือนเดิม ยืนยัน เย่ สำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็ ลงทุน เหมือนเดิมแล้วนะคะ นี่ไง อันแรกนะคะ ลงทุนวันที่ 9 มกราหมดอายุไปแล้ววันนี้นะ อันที่ 2 ก็เนี่ยลงทุนวันนี้นะคะ 8 กุมภานะ เดี๋ยวก็มาดูเดือนหน้า ก็ผ่านไปอีก 30 วันนะคะ ดูเดือนหน้านะว่าจะยังไงต่อไป นี่ อันนี้เรามาดูรายการบัญชีของเรา นี่ไง โอ้โห นี่ดูสิ อันสีเขียวนี้ก็คือ เงินปันผลที่เราได้นะ ได้ทุกวันด้วย ลองมาเลื่อนตรงนี้ดู นี่ไง ดูวันที่ ได้ทุกวันนะ ลิงน้อยก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาถอนใหม่ รอบ 2 เนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงน้อยด้วยนะ บ๊ายบาย